วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมากันที่สิงคโปร์บ้างนะครับ เราอาจจะไม่ได้ล่ารถเหล็กเป็นกอบเป็นกำเหมือนในคลิปก่อนๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะพาไปดูบรรยากาศของ Universal Studio ที่นี่ด้วยครับผม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ มาถึงสิงคโปร์เราก็ต้องมาดูเมอร์ไลออนนะครับ พอดูเมอร์ไลออนเสร็จแล้วผมก็ไปที่คาคีเซ็นทรัลนะครับ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปเจอร้านนี้ครับ ดองดองดองกี้ ร้านนี้เป็นร้านขายของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เนี่ยกาชาปองเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็มีพวก crane game ด้วย เพราะฉะนั้นเข้าไปก็น่าจะมีของแบรนด์ญี่ปุ่นขายนะครับ พอเข้าไปผมก็เจอเลยนี่ ตู้ใหญ่เลยครับ เป็นรถ Tomica นะครับ ราคาประมาณ สิบ เหรียญสิงคโปร์ แต่ว่าโอ้โห ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ฮะ โล่งๆครับ คือเขาให้หยิบรถจากข้างในนะครับ ไม่ใช่หยิบจากตู้โชว์ แต่ว่ารถจากข้างในเนี่ยขายไปหมดเลยครับ เหลืออยู่คันสองคันเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าเทียบกับราคาที่นี่ Tomica ขายประมาณ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ เพราะหนึ่งเหรียญสิงคโปร์เนี่ยก็จะประมาณ ยี่สิบหก บาทนะครับ ในไทยผมไปดูล่าสุดเนี่ย ผมว่าประมาณ สองร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะฮะ ราคาขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นราคาก็สูสีกันกับในไทยนะครับ แต่ที่ผมชอบเนี่ยคืออันนี้ครับ เป็น Light Up Theater นะครับ แล้วใส่รถเข้าไปนะครับ มันก็จะมีฉากหลังให้มีไฟส่องสว่างให้ โอ้ ดูแล้วน่าซื้อเลยทีเดียว อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยคุยกันมาในช่องนี้มาก่อนนะครับ ก็คือรถทามิยาที่นี่มีอะไหล่รถทามิยาขายนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีตัวรถขาย ถ้ามีเนี่ยผมอยากรับคันนี้มา เป็นรถสิงคโปร์นะฮะ เขาก็แต่งเป็นสัญลักษณ์สิงคโปร์นะครับ ใส่เมอร์ไลออนเข้าไปด้วย ของแบรนด์อื่นๆก็มีขายนะครับ เช่นโปเกมอนนะฮะ แต่ว่าถ้าเราคำนวณกลับแล้วเนี่ย ราคามันก็สูสีกันในไทยนะครับ อย่างชุดนี้ผมซื้อในไทยประมาณ สองร้อย กว่าบาท อันนี้ เก้า เหรียญ ก็ สองร้อย กว่าบาทเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปลุ้น crane game ดีกว่า โอ้โห ผมถูกใจมากเลย อยากได้ เดี๋ยวเราลองหนีบกันดูสักทีสองทีนะครับ ที่นี่สองเหรียญนะครับ ประมาณ ห้าสิบ บาท เขาให้เราหนีบได้สองครั้ง อ่ะ ครั้งที่หนึ่งครับ จะได้ไหมครับ แงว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  ไม่ได้นะครับ อ่ะ ขออีกสักรอบหนึ่งนะครับ อยากได้เจ้าตัว สโลโพก หรือว่ายาดงนะฮะ อ่ะ ตัวสีชมพูนะครับ อ่ะ ขออีกสักรอบหนึ่งแม่โอ้ โอ้ โอ้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ วันต่อมาเรามาที่ Suntec City นะครับ ที่นี่มีน้ำพุแห่งโชคลาภหรือ Fountain of Wealth แต่เราไม่สนใจฮะ เราก็มาเล่นเกมกันต่อไป นี่มี Space Invader ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เราก็จะไปหนีบตุ๊กตากันอีก ที่นี่เขามีระบุเลยนะครับ ว่าถ้าเล่นครบ ยี่สิบห้า รอบแล้วไม่ได้ของเนี่ย เราก็จะได้ตุ๊กตาไปเลย หนึ่งตัว รอบละประมาณ สอง เหรียญนะครับ ยี่สิบห้า รอบก็ สองพัน แต่เราจะได้ในรอบแรกนี่แหละนะครับ ปึ๋ง อ่ะ ไม่ได้ครับ โอเค ไปดูรถเหล็กกันดีกว่าครับ อ่ะ เรามาเจอ Hot Wheels กับ Matchbox ขายที่นี่นะครับ Hot Wheels เนี่ย ราคาประมาณ สามเหรียญเก้าสิบ แต่ว่าของปีเก่าเนี่ยจะลดเหลือ สาม เหรียญ แพ็คห้าราคา ยี่สิบ เหรียญนะครับ ส่วน Matchbox ราคา สามเหรียญเก้าสิบ นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทพอดี เพราะฉะนั้นราคาเท่ากับในไทยเลย แต่ว่าผมก็ลองดูเผื่อมีรถเจ๋งๆ แต่ปรากฏว่า โอ้ เหมือนอย่างที่เห็นเลยฮะ การ์ตูนล้วนนะครับ เป็นรถแฟนตาซีซะหมด ก้มลงมาข้างล่างเจอรถคันนึงเขียนว่า Speed Racer หรือว่านี่มันคือรถในตำนานจากการ์ตูนเรื่อง Speed Racer นะฮะ ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้ยี่ห้อ Crush Wheels นะครับ เป็นยี่ห้อเลียนแบบ Hot Wheels โอ้ ก็จากไปอย่างเหงาๆนะครับ วันที่สามผมก็เลยไปเซนโทซานะครับ เพื่อไปดู Universal Studio ดีกว่า เผื่อมันจะมีอะไรน่าสนใจ นี่นะครับ ก็เป็น Universal Studio นะครับ มาเห็นรูปลูกโลกหมุนก็เจ๋งแล้วนะ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันเพียบเลยนะครับ พอเข้ามาได้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ เขาแบ่งเป็นโซนต่างๆนะครับ โซนด้านหน้าจะเป็นฮอลลีวูดแล้วก็นิวยอร์ก แต่ว่าแถวเนี้ยโดนยึดไปโดยมินเนี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่มี figure ของมินเนี่ยนด้วย หรือว่าลูกกอล์ฟของมินเนี่ยนนะฮะ ร้านนี้ทั้งร้านเนี่ยเป็นของขายที่เป็นมินเนี่ยนหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น figure นะครับ อ่า หรือถ้าใครอยากได้แว่นสไตล์มินเนี่ยนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มาลองใส่ได้นะครับ ว่าเข้ากับหน้าเราไหม ตุ๊กตาก็มีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีป๊อปคอร์นมินเนี่ยนด้วย อันนี้คือถังป๊อปคอร์นนะครับ ถ้าใครอยากกินป๊อปคอร์นนะฮะ สีฟ้ากับเหลืองเนี่ย ผมก็ลองชิมดูแล้ว มันก็จะหวานๆหน่อย ก็มาซื้อได้นะครับ สำหรับสายชอบรถนะครับ ตรงนี้มีจอดอยู่สองคัน คันแรกเป็น Ford Thunderbird รุ่นแรกนะครับ สีขาวคันนี้นะฮะ ส่วนอีกคันนะครับ เป็น หนึ่งเก้าสามสอง Ford Coupe นะครับ นี่ก็จะแต่งเป็นสไตล์ Hot Rod ด้วย ผมไม่รู้ว่ามันมาจากหนังหรือมาจากอะไรนะครับ แต่ว่าเขาวางโชว์ไว้สองคัน ถ้าใครสนใจก็แวะมาดูได้นะครับ ตรงนี้ โซนต่อไปเป็นโซนนิวยอร์กนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของ Sesame Street นะครับ ตรงนั้นจะมี Spaghetti Space Chase นะครับของ Sesame Street อยู่ ถ้าใครอยากดูแล้วก็ชื่นชอบ Sesame Street เนี่ย มันก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกับรถที่พาเราไปนะครับ ท่องดินแดน Sesame Street อยู่ข้างใน ก็จะมืดๆหน่อยนะฮะ โอ้หันไปทางนั้นมีเอลโมกับ Cookie Monster มาด้วยนะครับ ใครสนใจก็สามารถต่อคิวถ่ายรูปกับเขาได้ แต่ว่าเราจะพามาดู ของที่ถูกที่สุดใน Universal Studios Singapore กันเถอะครับ ที่นี่เนี่ย น้ำเปล่าก็ขาย สี่ เหรียญแล้วนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ว่ามีที่ถูกกว่านั้นคือเครื่องนี้ครับ เครื่องทำลายเหรียญ Place a Penny นะครับ เราใส่เงินเข้าไป สอง เหรียญนะครับ ประมาณ ห้าสิบ บาท แล้วก็ใส่เหรียญไปเหรียญหนึ่งนะครับ เขาบอกเหรียญอะไรก็ได้ แล้วเราก็จะหมุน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  นะ แล้วเครื่องก็จะทำให้เหรียญเนี่ยกลายเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ แต่อันนี้เบี้ยวนะครับ เขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรนะครับ เขาก็ปล่อยให้มันเบี้ยวๆไป มีหลายตัวมี Transformer แล้วก็มี Jurassic Park ด้วย ผมก็ทำออกมาหลายเหรียญอยู่นะครับ อันนี้ก็เพลินๆดีสนุกดี แล้วก็อย่างที่บอกไปประหยัดที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าค่าเข้ามันเข้ามาแพงแล้วครับ ต่อไปไปที่ Sci-Fi City นะครับ ที่นี่โอ้โห มาจอดรอเลยนะครับ เป็น Chevrolet Camaro ที่สามารถแปลงร่างเป็น Bumblebee ได้นะครับ อยู่ในหนังเรื่อง Transformer Dark of the Moon นะครับ แต่คันนี้แปลงร่างไม่ได้นะครับ เขาจอดให้ดูเฉยๆ แต่ที่เคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้คือนี่ครับ Optimus Prime นี่เขาให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะขอจับมือก็ได้ ตอนเย็นๆมี Megatron ออกมาด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่าย Megatron นะฮะ ถ่ายคู่กันกับ Optimus Prime นะครับ Megatron ออกมาแล้วด่าลูกเดียวเลย เขาบอกว่าถ่ายเร็วๆสิจะกลับแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศของ Sci-Fi City นะครับ ข้างบนนั้นเป็นรถไฟเหาะจาก Battlestar Galactica นะครับ แต่ผมต้องยอมรับว่าผมไม่ได้เล่นทุกเครื่อง เพราะว่าสังขารไม่ไหวด้วย หนึ่ง แล้วก็รอคิวนานมากครับ ผมไปเล่น Jurassic Park Rapid Adventure นะครับ ที่เป็นล่องแก่ง แล้วก็รอคิวอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไหวเลยฮะ ยาวนานเกิน เอาเรามาดูของช้อปปิ้งกันต่อดีกว่านะครับ ซีรีส์ของ Transformer เนี่ย ผมชอบอันเนี้ย <laughs> น่ารักนะครับ เป็น Transformer โคกับกุเดทามะนะครับ แบบแต่ว่ากุเดทามะทำให้ Transformer ขี้เกียจไปด้วย เพราะกุเดทามะเป็นไข่ขี้เกียจนะครับ ครับโอ้ยฉันไม่อยากแปลงร่างละ ฉันไม่อยากกู้โลกแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ บอกว่าฉันไม่อยากกู้โลกแล้วนะครับ กุเดทามะก็พาเชื้อขี้เกียจไปติดทุกคนนะครับ อันนี้น่ารักดี ส่วน figure ก็มีขายนะครับ ของเล่นก็มีขาย ราคาก็พอสมควรอยู่นะครับ Optimus Prime สี่สิบห้า เหรียญนะฮะ ก็ราคาราวๆประมาณพันกว่าบาทนะครับ ก็น่าสนใจฮะ ราคาไม่แรงมาก นี่มี Bumblebee ด้วยนะครับ ราคาเท่ากันเลยฮะ สี่สิบห้า เหรียญนะครับ แปลงร่างได้ด้วย แต่คันนี้ผมมีแล้วนะครับ Bumblebee คันนี้ผมมีแล้ว แต่ว่า Optimus Prime เนี่ย ยังไม่มี มีอะไรอีกครับ อ่านี่ก็จะมีซีรีส์ต่างๆนะครับของ Transformer นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของ Bumblebee นะครับ ชุดนี้ผมก็มีแล้วบางคันนะครับ แต่ไม่ลุ้นเราไม่เอาฮะ เราเอาลุ้นๆดีกว่าครับ อันนี้เขามาให้ตักเป็ดนะครับ แล้วถ้าได้แต้มใต้ตัวเป็ดเนี่ยบวกกัน ได้แต้มยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ขึ้นเท่านั้นนะครับ เราก็ได้ครับ ให้จับเป็ดมาสองตัว เราก็ได้ สองบวกสองเท่ากับ สี่นะครับ ก็เลยได้ตุ๊กตาตัวเล็กที่สุดมา แต่เนี้ยสนุกอยู่นะครับ ก็คือได้ของรางวัลทุกครั้งแน่นอนนะครับ เขาบอก ผมก็เลยเอาเงินเนี่ยไปเล่นเกมจับเป็ดอันนี้ซะเยอะเลยนะครับ ของอย่างอื่นก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อเลย อ้าว โซนอื่นๆนะครับ ก็จะมีโซนมัมมี่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นน่าสนุกเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เป็นโซนของ Jurassic Park นะครับ The Lost World ก็จะมีไดโนเสาร์แล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆนะครับ ผมก็ไปยืนรออยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ว่าสนุกจริงๆ ต้องยอมรับลงมาแบบประทับใจมากเลยนะครับ Jurassic Park Rapid Adventure นะครับ เป็นสไตล์ล่องแก่งไปในโลกของ Jurassic Park นะครับ แต่ต้องทำใจนะครับว่าอันนี้มีความเสี่ยงว่าจะเปียกนะฮะ แล้วก็รอคิวนาน จริงๆเขามีบัตร Universal Studio Express นะครับ ทำให้เรารอคิวสั้นลงนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าตอนแรกนึกว่าจะไม่ไปเล่นอะไร <laughs> ก็เลยไม่ได้ซื้อนะฮะ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Far Far Away Land นะครับ ก็เป็นดินแดนจากภาพยนตร์เรื่อง Shrek นี่ก็มีรถไฟเหาะอีกแล้วนะ ก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ พอดีเย็นแล้วผมก็โอ้พอแล้วดีกว่านะครับ เดินก็จนเหนื่อยเลย ก็ปิดทริปสิงคโปร์ไปประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อันนี้แถม อันนี้แถม เป็นเครื่องเล่นนะฮะ ที่เจอที่สนามบินชางฮี Terminal สามขาเข้านะครับ อันนี้เขาให้เราหยอดเหรียญลงไปแล้วเขาถามว่าเหรียญเราจะไปไหน แต่ปรากฏว่าสุดท้ายมันก็ไปกองรวมกับกองเหรียญตรงนี้นะครับ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ